สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้เมนูซุปมะเขือค่ะ มะเขือรวมมิตรนะคะ เพื่อนๆ ทำไมถึงว่ามะเขือรวมมิตร คือมันมีอย่างละนิดละหน่อยค่ะ เป็นมะเขือ เปราะ มะเขือแกงแล้วก็มะเขือยาวแล้วค่ะ คุณแม่ต้มพร้อมๆกันนะคะ ไม่ได้เผาได้อะไรหรอก ซุปมะเขือธรรมดาธรรมดาค่ะ อ่า ก็ใส่ ซุปมะเขือก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องมีขวดหนึ่งใส่ปลาร้า เครื่อง แล้วก็ ผงนัว แล้วก็จะมีพริกป่น เดี๋ยวเรามา ตำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คุณแม่ก็จะใส่ ปลากระป๋องลงไปก่อนนะคะ แกะกันเห็นๆ เขาจะไม่ให้กินไงวะเนี่ย แกะยากจัง แล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง เทลงไปเลยค่ะ บางคน ต้นตำรับเขาหรืออะไรเนี่ย ทั่วไป เขาจะ ป่นปลา เขาเรียกป่นปลาเนาะ แต่มาคุณแม่บ้านๆก็ทำแบบนี้ค่ะ รวดลัดตัดตอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆ แล้วเราก็จะใส่ พริกป่นลงไปนะคะ ใส่พริกป่นลงไป สักสองช้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่เผ็ดหรือถ้าไม่อะไรเราค่อยใส่เพิ่ม คือสูตรคุณแม่บ้านๆไม่ไม่ได้แบบเอา ตวงเอาอะไรใส่ เตรียมไว้อะค่ะ คือคุณแม่ก็ปรุงกันเห็นๆเลยนะคะ เราก็ปรุงกันเห็นๆเลยละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะคือเราทำให้มันง่ายๆค่ะ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆ ถูก ถูกหลักอนามัยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า นี่ค่ะ โขกลงไป แล้วคุณแม่ก็จะใส่อ่านี่ค่ะมะเขือลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ เป็นมะเขือรวมมิตร ช่วงนี้ผักแพงค่ะ อันไหนที่เหลือจากลูกขายของเขาก็ เอามาทำกินซะ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ แม่นึ่งข้าวเหนียวด้วยก็เลยซุปมะเขือ วันนี้ก็เป็นเมนู ทอดๆซุปมะเขือก็เลยทำซุปมะเขือให้ เพื่อนดูนะคะ ค่ะ แล้วเราก็โขกลงไป ให้เขา แหลกๆพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมาดูกันต่อค่ะ คุณแม่ก็ โขก ละเอียด ไม่เท่าไหร่ นะ แล้วเราก็จะใส่นี่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะซุปมะเขือ แบบบ้านๆสไตล์คุณแม่บ้านๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวคั่วนี่ก็เป็นข้าวคั่วตลาดนะคะแต่ว่าเป็นของชาวบ้านเขามาขายค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ ใส่ลงไป เพื่อนๆคะ นี่คือปลาร้า คุณแม่ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เขย่าขวด นี่ค่ะ น้ำปลาร้าตัวนี้เราใส่ลงไปส่วนเราก็ นี่ค่ะใส่ลงไปสองทัพพี เนาะ แล้วก็ ใส่ผงนัวค่ะเพื่อนๆคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่นิดนึง เพราะว่าน้ำปลาร้านี่เขาก็คงจะ ปรุงเครื่องเอ่อผงนงผงนัวลงไปเหมือนกันละค่ะเขาถึงอร่อยเขาต้องปรุงเครื่อง มาเขาเรียบร้อยรสชาติก็อร่อยในตัวเขาอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆใส่ไป เดี๋ยวคุณแม่ก็จะ ชิมดูนะคะ ว่าเขาขาดเหลืออะไรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวโขลก เขาให้เข้ากันสักนิดนึงก่อน ทำง่ายๆค่ะ เมนูทำง่ายๆเราเราทำให้ทำง่ายก็ง่ายค่ะ เราอยากทำให้ทำยากก็ยากค่ะเพื่อนๆแต่เมนูเร่งด่วนเมนูอะไรเราทำง่ายๆค่ะทำง่ายกินได้อร่อยด้วยค่ะ บางทีเราทำยากใส่เครื่องเยอะมันก็ เป็นขิวขิวเครื่องค่ะเพื่อนๆเนี่ยพูดภาษาบ้านๆเหม็นขิวเครื่องใส่เครื่องเยอะเราก็ใส่เครื่องน้อยๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะลองชิมดูนะคะ อืม หอมข้าวคั่ว ใส่พริกอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ว่ามันยังไม่เข้มข้นอืม ใส่พริกอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะใส่นิดนึง คือสูตรของคุณแม่บ้านๆนะคะ ไม่ใช่เรียกสูตรค่ะ คือการทำของคุณแม่บ้านๆจะไม่มีสูตรตายตัว <coughs> เป็นสูตรอ่าเป็นการทำที่ปรุงไปเรื่อยค่ะปรุงไปจนอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เหมือนความนัวของเรา จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะใส่ไปอีกนิดนึง นี่ค่ะเพื่อนๆ ทำไปทำไป เราก็ปรุงไปเรื่อย บางบางคนเพื่อนๆก็ว่าเนาะอุ้ยสัมซุปมะเขือ จะปรุงแล้วปรุงอีกอะไร คือเราทำกินกับเพื่อนๆ เราไม่ได้ทำเอาคอนเทนต์ คืออร่อยเราก็จะหยุดปรุงค่ะ คืออร่อยเราถึงจะหยุดปรุงนะคะเพื่อนๆ ชิมใหม่ค่ะ ชิมใหม่อีกรอบนะคะ อืม ขึ้นมาอีกศอกหนึ่งค่ะ เนี่ย รสชาติกลางๆค่ะเพื่อนๆ พอดีเลย เผ็ดได้ ความเค็มก็ความเค็มความนัวก็ได้ ความหอมข้าวคั่วก็ได้ ทีนี้ มาใส่พวกใบผักค่ะ จะมีหัวหอมที่คุณแม่บ้านๆหั่นไว้นะคะ เต็มครก ครกเล็ก ครกใหญ่ต้องมาแล้วล่ะลูก ออกครกใหญ่ให้แม่ได้แล้ว นี่เป็น เอ่อ เป็นใบยี่หร่า เป็นหอมผักชีนิดนึง แล้วก็เป็นสะระแหน่นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ที่คุณแม่ปลูกไว้กำลังจะรัด กำลังจะติดอะค่ะ ก็ไปเบียดเบียนเข้ามาเลยค่ะ อย่างละนิดละหน่อยค่ะ อ่า จะได้หอมๆ อันนี้เขาจะเน้นพวก เอ่อ เขาจะเน้นพวกกลิ่นหอมนะคะ เพื่อนๆ คือ คือพวกใบผักเนี่ยจะเน้นกลิ่นหอมนะคะ รสชาติจะเน้นกลิ่นหอมนะคะ ไม่ใช่แบบว่าจะเน้นแบบว่าอร่อยไหม คือกลิ่นหอมชวนให้กินค่ะ เพื่อนๆ อ่ะ เราก็โขลกไปอีกค่ะ โขลกไปเลย โอ้ ไม่ได้ใส่ไว้โรยหน้าสักนิดนึงเลยค่ะเพื่อนๆ พอแล้วค่ะเพื่อนๆ หอม ที่นี่เราได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยอะ กลิ่นหอมขึ้นมา นี่ค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่จานนะคะ คือเราชิมแล้วอร่อยแล้ว สำหรับครอบครัวเราเราก็กินรสชาติแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็การทำกับข้าวมันก็อยู่แต่รสชาติครอบครัวของใครของมันนะคะ นี่ค่ะ เราทำได้ เราทำง่ายๆ กินได้อร่อยด้วย แล้วก็สะอาด ไม่ต้องกลัวท้องเสียค่ะเพื่อนๆ เราไม่บูลลี่กันเนาะ คือการทำกับข้าวนี่เมนูประจำวันนะคะ ประจำวันที่กินนะคะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบ แบบว่า เออเอานู่นเอานี่มาทำ คือเรามีกินยังไงเราก็ทำ คือบางทีเพื่อนๆอาจจะว่าฉันไม่เคยได้กินดี ไม่เคยได้กินอะไรเลย คุณแม่บ้านๆก็ได้กินดีมั่ง ไม่ได้กินดีมั่งค่ะ เรามีแบบไหนเราก็ทำนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องไปท้อถอยชีวิต การดำรงชีวิตนะคะ เพื่อนๆ เรามียังไงเราก็ทำอย่างนั้น ปรุงรสถูกปากเราก็ทานได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ซุปมะเขือเมนูวันหยุด แต่ก็จะมีอาหารของลูกๆด้วยนะคะ แต่คุณแม่ไม่ได้เอาลงไว้เพราะว่ามันก็เป็นทอดหมูทอดไข่ธรรมดาค่ะ นี่ค่ะนึ่งข้าวเหนียว เห็นไหมข้าวเหนียวก็สีสวยอ่อนดูสิข้าวเหนียวอ่อนอ่อนนิ่ม นิ่มๆแหละค่ะแล้วคุณแม่ก็จะชิมตามระเบียบค่ะเราเป็นแม่ครัวเราต้องชิมนะคะ ชิม เพราะว่า พอเวลากินกับข้าวแล้วรสชาติเขาจะเป็นยังไงนี่ อืม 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 เพื่อนๆ สำหรับคุณแม่บ้านๆอ่ะรสชาติพอดีเลยค่ะ พอดีพอดีเลยค่ะ อีกค่ะคำ อืม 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 พูดยังไม่ได้ค่ะเต็มปาก เต็มปากเต็มคำเพื่อนๆคะ เมนูวันหยุด ซุปมะเขือกับข้าวเหนียว อืม คุณแม่บ้านๆ ก็ขอฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคุณแม่บ้านๆ คุณแม่บ้านๆแล้วก็ ช่อง YouTube ช่องแชมป์พากินคุณแม่บ้านๆก็จะอยู่กับลูกนะคะลูกชายเป็นลูกชายค่ะ เขาจะลงคลิปที่ช่อง YouTube ที่ของเขาพากินด้วยนะคะแชมป์พากินนะคะเพื่อนๆ คนไหนอยากเห็น อยากดูทั่วไปก็ขอกด กดติดตามช่อง YouTube นะคะ search ลง search ไปหาเลยค่ะแชมป์พากินนะคะ ช่อง YouTube จะเจอคุณแม่บ้านๆเจอทำอาหารมั่งเจอกินของมั่ง ปะละปะลายผสมประสานกันไปค่ะ ตามภาษา แบบบ้านๆของคุณแม่บ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ด้วยรักและผูกพันสวัสดีค่ะ